วันนี้มี 3 คำศัพท์นะคะ มาให้ฝึกออกเสียงกันนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราเจออยู่ทุกวันนะภายในบ้านของเรานั่นเองนะคะคำศัพท์คำแรกนะคะก็คือคำว่า wall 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 คำที่สองก็คือ ceiling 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 นะคะคำที่สามคือ floor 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 มาดูคำแรกกันนะคะคำแรกคำว่า wall wall นะคะคำว่า wall นะคะก็คือผนังนะคะยกตัวอย่างเช่น The pictures on the wall is me. The pictures on the wall is me นะคะภาพที่อยู่บนผนังนะคือฉันเอง
Pictures on the wall, you knew those guys, right? Pictures on the wall, you knew those guys, right?
คำที่สองนะคะคำที่สองก็คือคำว่า ceiling ceiling เห็นไหมคะด้านบนนะคะด้านบน ceiling ก็คือเพดานนะคะเพดาน ออกเสียงนะคะคำนี้ตัว C คำนี้นะคะเสียงเป็นตัว S ก็ออกรวมกันเป็น C C C นะคะ ceiling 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 นะคะยกตัวอย่างเช่น Can you see the lizards on the ceiling? Can you see a lizard on the ceiling? คุณเห็นจิ้งจกอยู่บนเพดานไหม
I know you can see through the ceiling. I know you can see through the ceiling.
คำศัพท์ที่ 3 นะคะก็คือคำว่า floor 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 นะคะ double O ออกเสียง o o นะคะพอรวมกับ FL นะคะ L L นะคะรวมกันกับ O นะคะก็เป็น floor floor นะคะยกตัวอย่างเช่น The book is on the floor. The book is on the floor นะคะหนังสือวางอยู่บนพื้นนะคะ
What is this on the floor? What is this on the floor?
ถ้าชอบคลิปที่ครูทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วมาพบกับครูดาวใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ